กลางมหานครที่เต็มไปด้วยผู้คนและตึกสูงตระหง่าน ทันใดนั้นเสียงลมประหลาดก็พัดผ่านไปทั่วทั้งถนน ผู้คนต่างหยุดนิ่ง จ้องไปยังชายคนหนึ่งที่ยืนอยู่บนสัญญาณไฟเขียว เขาไม่ใช่ใครอื่น แต่คือหย่งเจิ้งจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่แห่งแผ่นดินจีน ชายผู้นี้เงยหน้ามองตึกระฟ้า สีหน้าเคร่งขรึม เขาพึมพำว่า แผ่นดินจีนในอีก สองพัน ปีต่อมา กลายเป็นเช่นนี้ไปแล้วหรือ เสียงซุบซิบดังขึ้นรอบตัว คอสเพลย์หรือเปล่า โห หล่อเหมือนพระเอกหนังเลย เด็กหนุ่มตะโกนขึ้นว่า พ่อครับ นั่นจักรพรรดิยงเจิ้งนะ แต่เจ้าตัวกลับมองทุกสิ่งด้วยแววตาเบื่อหน่าย ก่อนจะตวัดแขน เสื้อคลุมดำลายมังกรสะบัดตามแรงลม พลังลี้ลับก็แผ่ซ่านออกมาจนสัญญาณไฟแทบลุกไหม้ ร่างของเขาค่อยๆ พุ่งทะยานขึ้นฟ้า ทิ้งผู้คนที่ยังคงอ้าปากถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐาน ข้าคือหยงเจิ้ง จักรพรรดิผู้เคยฝึกฝนอยู่ในโลกอมตะพันปีเต็ม จนก้าวข้ามสู่ขอบฟ้าแห่งสวรรค์ แต่โชคร้ายถูกปีศาจเล่นงาน จึงต้องย้อนร่างกลับมาบนโลกมนุษย์อีกครั้ง ภาพความทรงจำแล่นวาบขึ้นในใจ ครั้งสุดท้ายที่นอนสิ้นลมบนแท่นบรรทม ดื่มยาวิญญาณจนวิญญาณออกจากร่าง แปลเปลี่ยนเป็นมังกรทองทะยานสู่ท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาว เขาฝึกฝนจนสามารถครอบครองจักรวาล ยึดครองเหล่าเผ่าพันธุ์ แต่แล้วโชคชะตาก็เล่นตลก ถูกศัตรูลึกลับจากแดนไกลโจมตีจนวิญญาณแตกสลาย ก่อนดับสูญพลังงานประหลาดก็ฉุดรั้งเขากลับสู่โลกเดิม โลกที่เปลี่ยนไปจนแทบไม่เหลือเค้าโครงในอดีต
เขากำหมัดแน่น แสงทองแผ่วเบา โอบล้อมร่าง ราวกับคำปฏิญาณว่าจะกลับไปกวาดล้างปีศาจและปกป้องโลกมนุษย์อีกครั้ง ทันใดนั้น ท้องฟ้ากลางเมืองก็ปั่นป่วน คลื่นพลังมืดมหาศาลพวยพุ่งออกมาจากตึกสูง เงาสัตว์ประหลาดสีดำแดงตาเรืองก้าวออกมา เสียงกรีดร้องสยองดังสะท้อน สัตว์อสูรยักษ์ ฝูงชนแตกตื่นหนีเอาชีวิตรอด บางคนกรีดร้อง บางคนล้มลงร้องขอความช่วยเหลือ เสียงดังสะเทือนเมือง ทันใดนั้น กลุ่มนักเรียนในเครื่องแบบนักล่า ปรากฏกายท่ามกลางความโกลาหล พวกเขาคือ ชมรมนักรบจากสถาบันชางลัน ที่ผู้คนร่ำลือถึง นำทีมโดยหญิงสาวผมเงิน ดวงตาสีฟ้าเปล่งประกาย เธอคือหลินเฉียนซู ประธานนักเรียนผู้มีพลังน้ำแข็งอันไร้เทียมทาน เธอก้าวออกมาพร้อมดาบน้ำแข็งเรืองรองประกาศเสียงดัง นี่คือมอนสเตอร์ที่มีค่าหัวถึง ยี่สิบ ล้าน ห้ามประมาท ลงมือ เหล่าสหายต่างพุ่งเข้าปะทะ ดาบวาววับ ฟาดฟันใส่อสูรยักษ์ เสียงระเบิดพลังดังสนั่นไปทั่ว ยงเจิง มองภาพนั้นด้วยแววตาสงบ เขารู้สึกได้ว่า แม้โลกใบนี้จะต่างออกไป แต่ก็ยังมีผู้คนที่ลุกขึ้นต่อสู้เพื่อปกป้องแผ่นดินเช่นกัน หากข้าได้ร่วมมือกับพวกเขา บางทีหนทางกลับสู่จุดสูงสุด อาจไม่ไกลเกินเอื้อม แต่ทว่าแม้จะสิ้นหวัง เธอยังหันไปสั่งเพื่อน ไม่ อย่าเข้ามา ฉันจะถ่วงเวลามันไว้เอง พวกเธอรีบหนีไปซะ อสูรยักษ์หัวเราะกึกก้องก้าวเข้ามาช้าๆ ความสิ้นหวังปกคลุมทุกผู้คน แต่ในวินาทีนั้นเอง แสงทองเจิดจ้าก็พุ่งลงมาจากท้องฟ้า ร่างของจักรพรรดิหย่องเจิ้งปรากฏขึ้นเบื้องหน้าหลินเฉียนซู เขายกมือขึ้น พลัน พลังวิญญาณที่แท้จริงแตกกระจายรอบตัว ถึงโลกนี้จะไร้พลังวิญญาณ แต่ข้าจักรพรรดิหย่องเจิ้งจะไม่ยอมให้ปีศาจชั่วช้าล้างผลาญแผ่นดิน เสียงของเขาดังก้องสะท้อนทั่วเมือง เปลวทองพันรอบร่างอย่างยิ่งใหญ่ หลินเฉียนซูที่แทบหมดแรง เงยหน้ามองด้วยสายตาตกตะลึง ความหวังใหม่ได้ถือกำเนิดขึ้นแล้ว